เดี๋ยวผมรู้แล้วพี่ตึกไหน หลังหลังธนาคารใหญ่ดีกว่า
อ๋อข้างบนนู้นนะ
เออ
ปิ่นเกล้า
เนี่ยนะ ตึกหลังธนาคารใหญ่ดีกว่า บันไดขวามือ แล้วเล็กเอาตัวนี้แหละพี่ ถ้าจะรอดก็ต้องขับหนีตลอดอ่ะ
พ่อมียาปะ
มีอยู่กี่ขวดวะ
ขอยา
หกขวด ถามพี่เจดิพี่เจมีขวด
เอ้ยเดี๋ยวจีเนลไปเอาของใน
พ่อมีกี่ขวดอะ
เอายาในรถก่อนได้ไหม
ขับไปเอาแล้วขับไปเอาเลย
อะไรนะ
พ่อ มียากี่ขวดอะ นั่น
สิบสองกำลังกดเลย
ไม่คุยด้วยด้วย
พี่ขึ้นไปเลยพี่
เออ ขอบคุณครับพ่อไป เราไปเล่นคนธนาคาร
อันนี้พี่พี่เนี่ยจะเอารอดหรือว่าจะเอาแบบ
ไม่รู้อ่ะถามบอสเลย
เล่นอ่ะ
เนี่ยคนธนาคารเลยได้เล่นนะ
จะเล่นก็ตกลงไปถ้าเอารอดก็แอบดูหาพี่แอบดู
ถ้ารอดก็ ขับรถเรื่อยๆจบ ได้ยินเสียงพ่อพ่อได้พูดไหมนี่
ยัง
พี่บอสขึ้นไปไหนวะ
บอสไปไหนไอ้เหี้ยประเด็นบอสกูไปไหนก่อน
อ๋อนี่ก็ไม่ใช่อ๋อตกตึกวะนี่
โทรหาบอสดิเหี้ย ค่าหัวหนึ่งแสนสมาชิกเคค่าหัวหนึ่งหมื่นเย็ดเค
พี่บอสโทรไม่รับอีกเหรอ
บอสรับปะ
ตกตึกปะนี่
ไม่รู้
เฮ้ยพี่หมอง
<laughs> ไอเหนืออยู่นั่นเลย
เหี้ย
ไอเหนืออยู่นั่นเลย ไอเหนืออย่ากระดิก
เอาดิ ใครจะเล่นกับกูก็มาดิ <laughs> นัว
<laughs> ไอเหนืออยู่นั่นเลยไอเหนือมึงอยู่ตรงนั้นเลย
ไอ้เหี้ย
ไอเหนือ
ได้พ่อไม่เดินนะ
เออไม่เดินเลยไม่เดินเลยไม่มีใครล่ามึงได้หรอกไม่มีใครล่ามึงได้จริง
โอเค พ่อถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยแดกรอ มันแน่นอก มันยกอ้อ ถ้าโยนานไปได้ใจทะเลาะ
เออว่า ว่า เหรอ
พี่ผมเพิ่งเข้าเมืองมาเต็มกราฟเลยเนี่ยอยู่ดีผมโดนตามล่านี่คืออะไรอ่ะ
เออใช่มึงหนีไปเลยมึงหาหนีเลยหนีเลยเข้าเราโดนล่าค่าหัว
เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดน เฮ้ยผมโดนสามแก๊งอ่ะพี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จุกเลยมึงจุกเลยมึงจุกเลยเฮียแก๊งเราโดนล่าค่าหัวไอ้สัตว์บอสเราพวกเราไปกระทืบเสี่ยอ๊อดชิบหาย
ชิบหายแล้วโอเคโอเคพี่หายแล้วเออได้พี่
เออหาที่แอบเลยเออเออ
ได้ได้ได้พี่
โอเคโอเค บอสขึ้นมานี่ก่อนบอส ไอ้ ไอ้มองไอ้เหนืออยู่ป้ายโฆษณาว่ะ ไอ้เหี้ยเกือบตาย มันยืนโดดเดี่ยวเลย มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมากันแล้วไอ้สัตว์มากันแล้ว มากันแล้ว
ไม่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 หรือเปล่า
รอบนี้มีแล้ว
มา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 ปีนขึ้นมา ไม่ไม่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว มาแล้วไอ้มาแล้วไอ้โหไอ้เหี้ยมาเต็มเลย
มีกี่คนนะข้างบนน่ะ
มาเต็มเลย
อุ้ยโอ้โหปากฉลามลอกอย่างนี้เพื่อทำยังไงดี เขาหลอกเปล่าพี่เหมือนเขาจะหลอกนะ
เดี๋ยวมันแป๊บเหี้ยอะไรวะ
หลอก
ไอเดี๋ยวมึงแป๊บอะไรเหนือ
พี่ขอบ
ไอเหนือแป๊บอะไร
พี่ขอบ
ไอเหนือ
นี่ไงพี่ขอบโดนน่ะพ่อเห็นไหมน่ะ
ไอเหี้ยทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมึงยิงนิ่งเลยเดี๋ยวตายเหี้ยเขาเขารู้เขารู้ตึกแล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
ได้ ไม่ไม่ไม่มีใครได้ผมไปแล้วแสนหนึ่งอ่ะ ไม่ไม่มีใครได้ผมไปแล้วแสนหนึ่งแค่นั้นแหละ ขายโชว์เลยให้โลก
โอ้โหเยอะว่ะเยอะว่ะเหี้ยมีระเบิดขวดด้วยวะปาไปทีนึง
ไม่ต้องกดเคสนะทุกคน
ไม่ต้องกดเกณฑ์ครับ
สมาชิกในแก๊งไม่ต้องกดเคส
เสี่ยอ๊อมึงหนีกูไม่รอดหรอกเพื่อนรักอู้เกือบตก เกือบตก
นะคะสมาชิกในแก๊งไม่ต้องกดเคสนะ
น้องเลิฟ พร้อมนะ
ต่อกันนี่ไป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 
เอ๊ะรอข้างบนขึ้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 นอย่าเบียดกันขึ้นทีละคนทีละคนไปไป ไปไปไป ไปอย่าอย่าเบียดกัน คนไปคนไปไปเร็ว ไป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 
บล็อกขึ้นมาบนบล็อกขึ้นบนบล็อกขึ้นบนบล็อกขึ้นบน
ได้น้อง ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
เย็นเย็นเย็น ลงลงลง
มามามาเดี๋ยวรอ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  เขาอยู่เขาอยู่พาโบอยู่พาโบอยู่พาโบอยู่
วันนี้วันนี้วันนี้
พาโบอยู่พาโบอยู่
ชิบหายแล้ว
พาโบอยู่พาโบอยู่พาโบอยู่
เฮ้ย
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยช่วยช่วยเพื่อนหน่อยดิช่วยเพื่อนหน่อยดิ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
มึงเอาสมกรกันไว้ดิ
ขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาติดขึ้นมาติดหน่อย
เอามาก่อนเอามาอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง
ชิบหายแล้ว
ข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนรอได้
ไม่เสียดีแล้วเสีย
บอสเสียมาข้างหลังบอสเสียมาข้างหลังบอส
กระลามใจเย็นนะกระลาม
ครับ
กระลามใจเย็น
ไปไปไปต่อเฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยังขึ้นมาขึ้นอีกพร้อมยัง
เรียกคนออกมาเรียกคนออกมา
โอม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 
พร้อมแล้วเพื่อน
คนละคนอุ้มคนละคน
แล้วคนละคนแล้ว
เอานะเอานะ
มีก่อน
มีข้างบนอยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอามาดิ
เอานะหนึ่งสองสาม
เฝ้าข้างล่างด้วยเฝ้าข้างล่างด้วยเฝ้าข้างล่างด้วย
ไปดิคิด
ไปขึ้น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 มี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  ปล่อยปล่อย
อ่ะ
อุ้ยขี้ไอ้เหี้ย โอ้โหขี้ ไอ้สัตว์ขี้ อุ๊บฟาดสวยบอส ปั๊บสวยบอส
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยพาโบไม่ตาย
เมย์เจ็บใช่ไหมเมย์อยู่นี่นะ
อุ้ยโอ้โหบอสกูเก็บแล้วเอาแล้ว บอสกูเรียบเอาโดนอนิเมะ
เฮียพาโบเฮียพาโบน็อกแล้วครับน็อกแล้วพี่บ๊อบพี่บ๊อบ ว่า เรียบร้อยเจลสวยตุย อ่าต่อไปจะเป็นเรื่องของการแย่งศพนะฮะแย่งศพ เอ่อถ้าศพสมาชิกหมื่นครับแต่ถ้าเฮียพาโบ ใครมันบังคับวะล่ะใครมันบังคับวะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮล
เอาพี่อ้วน
เฮล
เอาพี่อ้วน เอา
โอ้ย
ใครไปค้างอยู่บนป้ายโฆษณาวะน่ะ
แม่งเอ้ยชีวิตไอ้อ้วน
พี่อ้วน
ลินดมดูนี่ไม่ลุก
มันจะช่วยยังไงอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ลองตรงนี้ดิ
อะไรดีวะชีวิต
ลุงอุ้มศพหนีตลกเลย
มันลงไม่ได้ครับนอกจากเรามีวิธีคือเราเอาใบพัดเนี่ยตัดพี่อ้วนให้ตกลงไปได้ฮะ เอาเรียบร้อยตกตก
เรียบร้อย
ไม่ไม่ผมปล่อยครับ ลาก่อนเว้ยโลกนี้ ลาก่อน
ได้ครับ เขาเลือกที่จะโยนศพโอ้โห อาจจะแย่งกันลงก็ไม่ได้
ว้าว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  เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้
หมดแล้วไงต่อ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ข้างบนนี้มีสองครับข้างบนนี้มี เดี๋ยวผมลงไปอุ้ม แล้วดิลงมาอุ้มหน่อยฝั่งนู้นมีอีกอ่ะ ได้ดิฝั่งนู้นดิฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้ดิ
พี่เวนี่ต้อง
อ๋อเจอแล้ว เดี๋ยวเอาเสี่ยอ๊อดมาอุ้มด้วยเสี่ยอ๊อดครับเสี่ยอ๊อด
ดูแล้วดูแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ดาดู ดูอี
นี่ครับเสียเสียมาอุ้มตรงนี้
โดนดีนะ
เสียขออนุญาตนะครับขออนุญาตมองศพเพื่อนรัก คนทำความผิด
ผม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 ขอไปได้ไหมครับเอาเอาศพไปได้ไหม
เอ่อ ลงไปแย่งกันข้างล่างนะครับ
อ๋อจะไปทิ้งข้างล่างใช่ไหมครับเสีย
ใช่ครับ
โอ้โห ผมเสียบเสียเลยได้ไหมครับ
โดนแบบพาโบเหรอครับ <laughs> โบ ถึงแม้วันนี้เราจะพูดกับศพแต่เราก็อยากจะบอกเองว่าเพื่อนว่า เสียใจด้วยว่ะ <laughs> อะไรนะ ให้กูรวยเลยเหรอ
โอเคโอเคครับโอเค อาเชิญครับเชิญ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 
เอ่อกดอะไรอุ้มฮะ
ทำมือเป็นรูป เอฟ เก้า ครับ
เอฟ เก้า นะครับ
อย่าไปยืนใกล้สิเขาก็อุ้มเดี๋ยวเขาก็อุ้ม
เลือก
แตกนะครับ
โอเคครับ
โอเคพาโบ
เงินเหรอครับ
ตัวแข็งก็ตายแป๊บเดียวตัวแข็งเลยเนาะ
ถ้าเสียอุ้มเขาจะไม่ได้เงิน
ลงไปแย่งข้างล่างต่อใช่ไหมฮะ
แล้วแล้วผมเอาเอาศพ พาโบไปได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้
พาโบไปได้ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวให้ลงไปแย่งข้างล่าง
อ๋อโอเคครับ
ให้ไปแย่งข้างล่างต่อนะครับ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนดอนะ
ได้เลยจะไป ได้ข้างล่างนะรอเสิร์ฟเราแล้วอ่ะ
ผูแล้วหนูเลือดไม่มีแล้ว
เอ้า
เปียงก่อ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวเดินลงไปเดี๋ยวเดินลงไป
วางศพเอกบูดิเปียงก่อ
ดีเหรอ
ใช่หนูมีดี
เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกับพี่พาโบอ่ะ
อ้าว เอาไปวิธียังไงอ่ะ
เราเราเอาไปสภาก่อนไหมเดี๋ยวถ้านานไปเดี๋ยวเขาจะนั่นนะ
ใช่ใช่ใช่ไปไปเอาไปเลย
เอาไปเลย
เอาศพไปก่อนก็ได้
เดิมดีๆนะตกนะ
เฮ้ยลงลงไปแล้วเดี๋ยวโยนศพให้รับได้ปะ
ลงก่อนเพื่อน
ลงลงลงไปแล้วรับศพอ่ะ
เออเดี๋ยวกูรอแทงแม่งหมดอ่ะใครใครสู้อ่ะ
มีศพหนูลงไปก่อนได้ไหม
เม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 อุ้มเม
เมียมอุ้มศพหน่อย อ่ะโยนไปแล้วโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
ลงมา
ให้เอาลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
โอ้ยพี่พี่เหี้ยอันนี้อันนี้เพื่อนผมปะ ศพไปไหนแล้ววะใครอุ้มไปอ่ะ
ใช่ใช่เอาไหม
วางเลยครับวางเลยครับ
จะอุ้มกันเองใช่ไหม
โยนแล้ว
ไม่ผมผมจะชุบเพื่อนผม
นี่พี่บ๊อบ
เอาจะชุบใช่ไหมโอเค
อันนี้อันนี้ยาอย่า
ลงเลยครับเพื่อนพี่ลงเลย ลงเลยครับ
กำลังงงอยู่ว่า ใจเย็นๆนะ นี่มันเล่นกันสนุกสนาน
คุณคิดดีๆนะผมยังไม่ได้ผิดคำพูดกับคุณนะบอกว่าผมผิดคำพูด โอเคไหม
อะไรวะ ไอ้โจ้เดือดอะไรวะ
ครับ ครับผม
อย่าเพิ่งรูดเด้อ เคสเคส เคสอยู่ไหนอะ
ระวังระวังระวัง
ไม่เป็นไรพี่
เออ
เก่งเราเก่งเรา
พวกเราพวกเราพวกเรา
ผม